สวัสดีค่ะมีรถกระบะแครบเกียร์โตสภาพสวยประวัติดีฟีดาว่อนชมืมสบายเดือนละ5,000บาทน,นำเสนอกันอีกแล้วนะคะวิสุสุดีแม็กซ์แครบเครื่องยนต์3ามพน XL เกียร์โต,โต,โตโคันนี้ปี2007ค่ะเป็นเครื่องไอเทคแล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะแอร์แบ a ก s กุญแจรีโมทนะคะเกียร์โต้นะคะรถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะคันนี้ขอทานกันเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่1 5 0 0มือาับาทขึ้นไปค่ะจะซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังม,มองหากระบะแคบนะคะเกียร์โต้เครื่องยนต์3 0 0 0นะคะคันนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะอีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ไอเส็ด้วยนะคะสภาพดีมากๆเลยนะคะคนของนี่เยอะ ้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะขับดีพร้อมใช้แอร์แบกคู่อีกจังห่างนะคะสภาพดีค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสอบถามใด้เดียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ Isuzu D Max Spacecab เครื่องยนต์3,000 SL X g e a o คันนี้ปี2007ค่ะสนใจยังไงโทรสอบถามได้เดียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์092 5050 50.